ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Paper and Play บอร์ดเกมทำเองได้ สำหรับ episode นี้ผมจะนำเสนอเกมที่มีชื่อว่า A4 Quest ส่วนเกมนี้เนี่ยผู้ออกแบบเนี่ยจะเป็นตามที่ผมโชว์ไว้ข้างบนนี้เลยนะครับ ก็มีหลายคนเลย ผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน เพราะว่าแต่ละคนนั้นออกแนวจะ เอ่ยชื่อลำบากนิดนึง <laughs> นะครับ ตอนนี้เกมนี้เป็นกระแสอยู่นะครับ เนื่องจากว่าเขาออกภาคใหม่ล่าสุดมา ซึ่งก็คือภาค 3 นั่นเอง เป็นชื่อภาค Inhuman นะครับ จะเป็นภาคลักษณะคล้ายๆกับพวก แวมไพร์อะไรประมาณนี้ เกมนี้ออกมาตั้งแต่ภาค 1 ที่เป็นแนวอัศวินยุคกลางนะครับ มีผจญภัยเจอ monster มีนักรบ paladin อัศวิน แล้วก็ นักธนูนะครับ ส่วนภาค 2 เนี่ยจะเป็นออกแนว ท่องอวกาศนะครับ เจอกับพวก คล้ายๆพวกเอเลี่ยนอะไรลักษณะนี้ สามารถดาวน์โหลดเกมได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาพูดกันถึงตัวเกมก่อนนะครับ ตัวเกมนี่ผมทำมาเป็นกล่องแบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัวเกมเดิมทีมันจะเป็นกระดาษ A4 เราสามารถปริ้นมาแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ แต่เนื่องจาก ทางผู้พัฒนาเกมเขาบอกว่าถ้าอยากจะให้ challenge ก็ให้ทำเป็นเหมือนการ์ดเกมได้เลย ถ้าหากว่าเรานำกระดาษ A4 ที่เป็นเกมนะครับ มาทำการทำเป็นการ์ดแบบนี้ นี่นะเป็นการ์ดแบบนี้นี่นะครับทำมาเป็นการ์ดลักษณะนี้ เราก็สามารถ สุ่มได้นะครับ สามารถ สุ่มการ์ดแบบนี้ แล้วก็นำมาเรียงใหม่ ตัวเกมก็จะมีความ challenge มากขึ้นนะครับ ถ้าสังเกตเห็นมุมซ้ายเนี่ยเขาจะบอกว่ามันเป็นการ์ดที่เท่าไหร่ ผมจะเล่นแบบปกติก่อน ผมจะไม่สับนะครับ เพราะว่าจะได้เข้าใจกันง่ายๆ ในเรื่องของระบบเกม เมื่อเราวางตัวการ์ด tile ผมเป็นลักษณะนี้นะครับ เหมือน Adventure Sheet เลย ครับ นี่คือส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 คือ Character Sheet นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกันตอนนี้นะครับ ก็คือตัว Knight นะครับ อัศวิน ตัว Paladin แล้วก็ตัว Archer เกมนี้เขาแนะนำให้เล่นตัว Knight นะครับ เพราะ มันเข้ากับเนื้อเรื่อง นี่นะครับ Knight เราอัศวินของเรา ต่อไปก็คือสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือตัวลูกเต๋า ลูกเต๋าเกมนี้จะใช้อยู่ทั้งหมด 5 ลูกนะครับ โดยแบ่งออกเป็น 1 ลูก 1 ลูกที่มีสีแตกต่างกันนะครับ ตัวนี้จะเรียกว่า Adventure Dice นะครับ ใช้ทอยตอนที่ผจญภัย แล้วก็จะมีอีก 4 ลูกเรียกว่า Hero Dice นะครับ จะเป็นตัวลูกเต๋าของฮีโร่ของเราเอง ตัวต่อไปก็คือตัว marker นะครับ marker ในที่นี้ผมจะใช้ตัวโทเค็นแบบนี้ จะใช้วางบนตัวการ์ดฮีโร่ของเรานะครับ ตัวการ์ดฮีโร่ของเรามีประกอบด้วยอะไรบ้าง ตัวแรกนี้จะเป็น Attack นะครับ Attack Defense พลังชีวิตคริสตัลนะครับคริสตัลใช้สำหรับการรับรางวัลนะครับ แล้วก็มี food นี่นะขวานี้จะเป็น food ส่วนตรงนี้จะเป็น ค่าประสบการณ์นะครับที่ค่าประสบการณ์เพื่อได้รับของเหมือนกัน ไอเทมเหมือนกัน อันนี้จะเรียกว่า Character Sheet ทีนี้เรามาพูดถึงตัวการ์ดกันนะครับในตัวการ์ดเนี่ยจะมีประกอบด้วยไอคอนต่างๆ มากมาย ตัวไอคอนเนี่ยเขาจะมีตัวนี้มาให้เราตัวชีตตัวนี้นะครับ Adventure Sheet ไอคอนเราก็มาดูเลยว่าตัวนี้เป็นอะไรบ้าง ทีละอันเลยสัญลักษณ์นี้สัญลักษณ์ monster แน่นอนนะครับ สัญลักษณ์ monster ต่อสู้กับศัตรูก็คือตัวกอบบินตัวนี้นี่เอง อันนี้สัญลักษณ์ Hunt Hunt เขาบอกว่าใช้1 Hero Die นะครับ ทำการกำหนด action บน Adventure Sheet อันนี้ตัวนี้เป็น Quest นี่เป็น Search นะครับ แล้วก็มี Movement อันนี้เป็น Boss แต่ละอันก็จะมี ตัวบอกว่า สัญลักษณ์แต่ละอย่างคืออะไร ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็น Reroll 1 Active Hero Die ใหม่นะครับ อันนี้จะเป็น Recover เอา die ที่ใช้แล้วกลับมาโยนใหม่ได้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายไประหว่างที่เราทำการเล่นเลยแล้วกันนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะให้สังเกตนิดนึงก็คือในแต่ละ episode ในแต่ละ Adventure Sheet เนี่ย มันจะมีการผจญภัยที่แตกต่างกันนะครับ อันนี้ตัวนี้เป็นตัว Into the Abyss นะครับ การผจญภัยของ Hero Knight ของเรานะครับ ตัว Adventure ตัวอื่น ตัว Season ตัว Episode 2 Spring of Light Treacherous Swamp นะครับ ก็จะมี ไอคอนบนตัวเกมแตกต่างกันไปนะครับ ตามความยากเนี่ยครับ จะมีเพิ่มเข้ามาเป็น Trap มี Shortcut มี Camp ส่วนตัวนี้จะมี Trap เหมือนกันอาจจะมีนี่มี Spring นะครับ จะต่างกัน ในแต่ละ episode นะครับ จะต่างกันอยู่ นี่เรามาเล่นตัวง่ายสุดก่อนเลยตัวแรก ตัว 1 ตัวที่ 1 นะครับ เดี๋ยวเราไปทำการเล่นกันเลยนะครับ จะได้อธิบายตัวเกมไปพร้อมกันกับการเล่นในครั้งนี้เลยนะครับผม ก่อนเริ่มเกมเราก็มาทำการเซตตัว Character Sheet ก่อนนะครับ ผมเอาโทเค็นวางบนตัวช่องที่เขากำหนดมาให้เรียบร้อยแล้ว นี่ Attack คือ 2 นะครับ ตัว Defense คือ 2 ตัว Life 5 Food 1 ส่วน Crystal กับ EXP เนี่ยไม่มีเราก็ไปวางที่ 0 ได้เลยนะครับ เริ่มเกมเขาบอกว่าเราสามารถกำหนดตอนเริ่มเกมนะครับ ว่าจะเอาอะไร Defense เพิ่ม Attack เพิ่มหรือว่า Food 2 ผมขอเป็น Attack ละกันนะครับ Attack 1 ประมาณนี้ ครับแล้วก็ทอยตัว นี่นะครับ ทอย ตัว Hero Dice 4 ลูกนี้นะครับ ทอยเลย ตัว Hero Dice เนี่ยจะเป็นตัวกำหนด นี่นะครับ เขาเรียกว่า Dice Pool นะครับ เป็นตัว Dice ที่ไว้ใช้ในการผจญภัย ตอนนี้ผมทอยแล้วผมได้ประมาณนี้นะครับ ครับ ก่อนเริ่มเกมกติกาอีกข้อหนึ่งที่ ผมไม่ได้กล่าวไปเมื่อกี้ก็คือ ตอนที่เราทอย Pool Dice ในลักษณะนี้นะครับ ถ้าหากเราไม่ชอบนะครับ เราสามารถเลือกลูกเต๋า2ลูกขึ้นไปนะครับ ลูกนี้ 6 สวยเรียบร้อยแล้ว เก็บเอาไว้ 2 ลูกขึ้นไปก็ ทอยใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าหากครั้งนี้ทอยได้อะไรเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ โอเคครับ ก็จะได้ประมาณนี้ นี่จะเป็นกติกาช่วงเริ่มต้นนะครับ ตอนที่เรากำหนด Dice Pool ตอนเริ่มก่อนเข้าเกม หลังจากที่เราทอยลูกเต๋า สี่ลูกนี้นะครับ ได้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้จะเป็น Dice Pool นะ เป็นตัวเต๋าที่เราจะใช้ในการ เล่นเกม ตัวนี้จะเป็น Adventure Dice นะครับ ใช้ในการเทียบหรือผจญภัยนะครับ ก็ตัวละครผมสตาร์ทอยู่ที่ตัวนี้เลย Campfire นะครับ เริ่มต้นของ dungeon บุกตะลุยไปหาตัวบอสนะครับ อยู่ในถ้ำเนี่ย ผมสามารถเลือก action ได้เพียง1 action นะครับ ใน 1 ช่อง ใน 1 ช่องที่เราเห็นนี้นะครับ เลือก action ได้ 1 ช่อง ไม่ว่าจะเป็น Hunt Quest หรือ Treasure นะครับ เลือกได้1อันเท่านั้นนะครับ ถ้าผมเลือก Hunt นะครับ Hunt ก็บอกว่า ใช้ 1 ลูกเต๋าในการกำหนดนะครับ ว่าเราจะได้อะไร ถ้าผมเลือก 3 ตัวนี้ผมก็จะ กำหนด เต๋าอยู่ที่ 3 ได้รับรางวัลไปก็คือตัวอาหาร ได้ 1 นะครับ เต๋านี้ก็จะถูกใช้ไป ถ้าหากผมเลือกเป็นตัวนี้ Treasure Treasure คือหีบสมบัตินั่นเองนะครับ ผมก็เลือกเต๋ามา 1 ลูกเหมือนกัน ผมเลือกมาสมมติผมเลือก 5 นะครับ เลือก 5 ตัว Treasure เนี่ยสัญลักษณ์มันเขียนว่า-2 หมายความว่า ตัว เต๋าที่ชี้ที่ 5 เนี่ยนะครับ ต้องลบออกไปอีก 2 ตามตัวที่กำหนดมาตรงนี้ ก็จะเหลือ 3 3 ผมก็จะได้รางวัลตัวเป็นพลังป้องกันเพิ่มอีก 1 แทนนะครับ นะครับ ต่อไปจะเป็นตัว Quest นะครับ Quest เนี่ยจะต่างจากตัวอื่นตรงที่ว่าเราจะต้องเลือกเต๋ามาลูกหนึ่ง ซึ่งเต๋าที่เราเลือกเนี่ยนะครับ เต๋าที่ยังไม่ได้ใช้นะ ไม่มีผลเลย ไม่มีผลกับ result ตรงนี้ ยกตัวอย่างเช่นผมเลือกลูก 5 นะครับ เป็นแค่การใช้เต๋า แต่ผลที่ได้จะต้องทอยตัว Adventure Dice ผมทอยปุ๊บ สมมติผมทอยได้ 2 ได้ 2 ผมก็ต้องรับชะตากรรมของตัว 2 ตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาเล่นกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมมี Dice Pool อยู่ 4 ลูก ผมคิดว่าผมน่าจะเลือก Hunt นะครับ ผมจะใช้ตัวเต๋าตัว 3 แล้วกัน 3 นี้เป็นตัวกำหนดตัว Hunt นะครับ ผมก็จะได้ของตามนี้เลย 3 ได้ food ไป 1ผมก็ขยับ food นะครับ จากเดิมทีอยู่ตรงนี้เนาะขยับไป 1ฟึบ นี่ผมได้ food มา 1 แล้ว ผมก็ถือว่าผ่าน action ในช่องนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เต๋าที่ใช้เลข3เนี่ยก็เอาออกไปจากกระดานก่อน แล้วผมก็ผจญภัยต่อไปในช่องถัดไปปุ๊บ ก่อนเดินทางไปช่องถัดไปเราดูเงื่อนไขตรงนี้ก่อน เราจะเห็นว่ามันจะมีสัญลักษณ์ลูกเต๋านะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ 2 ดังนั้นเราจะต้องสูญเสีย Hero Dice 1 ลูกนะครับ ที่มากกว่าหรือเท่ากับ 2 เพื่อให้ตัวฮีโร่เราเนี่ยสามารถข้ามมาตรงช่องนี้ได้ ตรงนี้ผมมี 2 อยู่อันนึง ผมก็ใช้เลยแล้วกันนะครับ ฮีโร่ผมก็ผ่านมาเรียบร้อยแล้ว มาอยู่ช่องนี้ได้แล้วครับ ทีนี้ เรามาดูกันว่า ผมจะทำ action อะไรต่อไป เราเลือกได้1 action เนาะ Hunt เมื่อกี้ล่าไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรามี เต่าอยู่2ลูกที่ ค่าสวยมากเลย ค่าเยอะมากเลย งั้นเอา treasure แล้วกัน treasure -1 treasure -1 ก็ผมเลือก 5 นะครับ 5 5 -1 5 -1 ก็เท่ากับ 4ทีนี้ 4 เราเลือกนี้ได้เลย 4 เราจะเอาหัวใจหรือจะเอาพลังป้องกัน เพราะนี่มัน 3-5 นะครับ หรือ 4 นี่ก็ได้ 4-6 เอาพลัง Attack เมื่อกี้เราได้ เลือก Attack ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขอเลือกตัวพลังป้องกันแล้วกันนะครับ เลือกอันนี้ พลังป้องกันเพิ่มอีก 1 เพราะเดี๋ยวเราจะเจอกับห้องถัดไปมันเป็น monster เนาะ ตัวนี้ก็ถูกใช้ไปนะครับ ก็จะเหลือแค่อันเดียว ทีนี้มาช่องนี้ครับฟ้าบเมื่อเราเดินทางมาถึงตัว monster ตัวนี้นะครับ ตัว monster เราสังเกตเห็นได้ว่าจะมีสัญลักษณ์รูปหัวกะโหลกตัวนี้ แล้วก็บางอันจะมีบวก3บวก4ตามลำดับนะครับ ก็คือระดับความยากของ monster นี่เองนะครับ ก็พอผมอยู่ในช่องนี้แล้วเนาะ ผมจะต้องสู้กับ monster ผมจะต้องทอยลูกเต๋าลูกหนึ่งก่อน ซึ่งมันก็คือตัว Adventure Dice ตัวนี้นะครับ ทอยเพื่อกำหนดว่า monster ตัวนี้จะมีระดับความยากอยู่ที่เท่าไหร่ 4 4 นะครับ เราก็มาดู 4 นี่ monster ตัวนี้อยู่ที่ 4 4 ก็จะมี 2 ป้องกัน 2 Attack ถ้าเกิดเราชนะตัวนี้เราจะได้ EXP 1 ดาวนะครับ เมื่อเรากำหนด monster ได้แล้วว่าเป็น monster ประเภทนี้ เราจะต้องทอย Adventure Dice อีกครั้งหนึ่งเพื่อกำหนด พลัง เป็นตัวช่วยนะครับ เป็น modifier นะครับ ให้กับ monster เรา อย่าลืมนะครับ ต้องทอยทั้งหมด 2 ครั้ง ครั้งแรกกำหนด ability ของ monster ครั้งที่ 2 ทอยเพื่อกำหนด modifier 2 นะครับ หมายความว่าเขาก็ต้องบวกพลังป้องกันไปอีก 2 เป็น 4 บวกพลังโจมตีจาก 2 บวกอีก 2 เป็น 4 monster ตัวนี้ก็จะมีพลังป้องกันอยู่ที่ 4 และพลังโจมตีอยู่ที่ 4 นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นตาของ monster โจมตีเรา monster ต้องโจมตีเราก่อนเนาะ ตัว monster มีพลังโจมตีอยู่ที่ 4 พลังป้องกันผมมีอยู่เพียงแค่ 3 นะครับ 4 ลบ 3 เท่ากับ 1 หมายความว่าผมก็จะต้องสูญเสียพลังชีวิตไป 1 ช่อง ถ้าหาก monster มีพลังโจมตีเยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วหักลบกับพลังป้องกันได้เท่าไหร่ เราก็ต้องสูญเสียพลังชีวิตไปตามจำนวนนั้นนะครับ ตอนนี้ผมสูญเสียไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเป็น turn ผมโจมตีบ้างนะครับ เมื่อถึงรอบที่ผมโจมตีนะครับ ผมเหลือตัวนี้นะครับอยู่ที่ 5 บวกกับพลังโจมตีผมที่มีอยู่ 3 รวมกันเป็น 8 นะครับ 8 เทียบกับตัว monster เมื่อกี้ที่มีพลังป้องกันอยู่ที่ 4 นะครับ ก็8ลบ4เหลือ 4 ผมก็กำจัด monster ตัวนี้ไปได้เป็นที่เรียบร้อย monster ตัวนี้ก็ถูกกำจัด และผมก็จะได้รางวัลเป็น XP 1 ดาว ผมก็เลื่อนตัวนี้นะครับ EXP ผมตัวนี้มาอีก 1 ฟึบ นี่ ได้ประมาณนี้ เมื่อไหร่ที่เรานะครับเก็บสะสม EXP ได้จนครบนะครับ 4 เนาะ 1 2 3 4 ก็กลับมาตรงที่ 0 เราก็จะได้ผลตอบแทนเป็นสิ่งของเหล่านี้เลือกเอานะครับว่าไม่ว่าจะเป็นตัวอาหาร 2 ชิ้น ฟู้ด 2 ชิ้น เพิ่มพลังโจมตีหรือเพิ่มพลังป้องกันนะครับ นี่คือรางวัลของตัว XP เนาะ ตัวนี้สัตว์ประหลาดโดนกำจัดไปที่เรียบร้อยแล้ว EXP ก็ได้เพิ่มมาแล้วนะครับ ก็ทำการเดินไปช่องถัดไป ตอนนี้เต่าผมหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เดินไปช่องถัดไป โดยไม่ต้องสูญเสียอะไรเนาะ เพราะว่ามันไม่มี condition ในการข้ามช่องนะครับ โอเค ไม่มีเต่าใช้แล้ว ทำไง ก็เสียอาหารครับ 1 ช่องนะครับ เสีย food ไป 1 จาก 2 ก็เหลือ 1 แล้วก็ทำการทอยตัวนี่นะครับ นี่ได้ตามนี้จะได้ 6 6 นี่มี 3 อันหนึ่งนะครับ 3 อยู่ไหนเมื่อกี้ นี่ action แน่นอน อย่างนี้เราคงไม่วัดใจไปเอา quest หรอก เอา treasure สิครับ เพราะว่าแหมค่าสวยสักขนาดนี้เนาะ เลือก treasure แล้วกัน treasure มีอะไรให้เลือกได้บ้าง ตัวนี้ไม่ต้องหักลบอะไรทั้งสิ้น นี่เลย เพิ่มพลังป้องกันนะครับ ผมเลือกเอาสมบัติเป็นตัวนี้ เพิ่มพลังป้องกันนะครับ สูญเสีย dice ไป 1 เอาตัวนี่แล้วกัน นี่ฟืบ ก็ได้พลังป้องกันเพิ่มมาเป็น 1 อีก 1 ฟึบเรียบร้อยนะครับเหลือ 3 เต๋า ข้ามช่องครับ มากกว่าหรือเท่ากับ 2 เรียบร้อย มาช่องนี้เสีย 1 เต๋าปุ๊บ ช่องนี้ แน่นอนเราต้องเลือกฮันแน่นอนครับ เพราะว่า อาหารเราเริ่มจะหมดแล้ว ผมก็เลือกไป 1 เต๋าก็คือตัวเบอร์ 6 เบอร์นี้ นะครับ ก็จะได้เป็น2 food บวก 1 พลังหัวใจ บวก 1 พลังหัวใจ บวกอีก 2 food 1 2 ส่วนเสียเต๋า1ไป 1 ลูก ไป ก็จะเหลือแค่ 1 ก็ข้ามมาช่องนี้ต่อเลยครับปึ๊บ monster บวก2 monster บวก2ทำการทอย Adventure Dice นะครับ 2 2 บวกกับ 2 ตรงนี้เป็น 4 ซึ่งก็คือตรงนี้ นะครับ แล้วก็กำหนดพลังการโจมตี หู 6 โห 6 7 8 เขา monster ตัวนี้ก็จะมีพลังโจมตี 8 บวกพลังป้องกัน 8 โหโหดมาก ทำไงดีครับ ก็สู้สิครับ นะครับ ก็เขา monster โจมตีผมก่อนเลย 8 นะครับ 8 8 ลบ นี่ต้องให้บวกตัวนี้ด้วยนะครับ ตัว Hero Dice 6 บวกกับ 4 เป็น 10 พลังโจมตีมันมี 8 ก็มันโจมตีผมไม่ได้ โอเค ผมก็สามารถป้องกันการโจมตีครั้งนี้ไปได้นะครับ ผมโจมตีกลับนะครับ 6 บวก 3 เท่ากับ 8 นะครับ 6 บวก 3 เท่ากับ 8 ศัตรูก็มี 8 เหมือนกัน แต่เกมนี้เขาบอกว่า ขอแค่มากกว่าหรือเท่ากับก็โจมตีสำเร็จนะครับ โอเคครับ monster ตัวนี้โดนกำจัดไปที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้ XP มาอีก 1 นี่นะครับ หมดเรียบร้อยครับ Dice Pool ผมหมดแล้ว ผมก็ทอยใหม่เสีย food ไป 1 นะครับ แล้วก็ทอยใหม่เลย โอเคครับ ได้ 6 นะครับ 6 1 2 3 1 2 ตามนี้ ไปครับผจญภัยต่อ เลือก1 action เพื่อเอาตัวสมบัติ treasure นี้นะครับ เอาอะไรดีเอ่ย1ไม่ได้ ไม่ work เพิ่มอะไรดีวะ5พลังป้องกัน เน้นป้องกันดีกว่า พลังชีวิตจะได้เหลือเยอะๆนะครับ 5 เพิ่มพลังป้องกัน ใช่ ผมเลือก5แล้วกันปุ๊บ พลังป้องกันผมนี่นะครับ บวก1ปุ๊บ นี่ โอเค ก็มากกว่าหรือเท่ากับ2 เลือกลูกนี้นะครับ มากกว่าเท่ากับ2 ก็ข้ามมาได้ ต่อไปอันนี้ ถ้าผมเลือก Treasure 6 ผมจะได้พลังชีวิตมาอีก 1 พร้อมกับอาหารอีก 2 ถ้าผมใช้ตัวนี้ 1 ผมไม่ได้อะไร หรือเราจะเลือก Treasure ดี Treasure 1 กับ 2 นี้ก็ทอยใหม่ลูกหนึ่ง 6 พลังชีวิตป้องกัน เลือก 6 นี่ดีกว่า Treasure นี้นะครับ 6 พลังป้องกัน ใช่ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ย มันเป็น quest เราแค่สูญเสีย dice ดังนั้น ไอ้ dice 1เนี่ย เต๋า1เนี่ย แทบจะไม่มีค่าเลย ใช้ตรงนี้ก็ได้ โอเค นี่นะครับ เรา อาจจะต้องดูล่วงหน้านะว่ามันมีอะไรให้เราใช้ได้บ้าง แล้วก็เจออะไรต่อไป ดังนั้นผมเลือก 6 เลยครับ นี่ปุ๊บเพิ่มพลังป้องกัน 1 ถูกใช้ไปเพิ่มพลังป้องกัน เอ้ย โทษที เพิ่มพลังโจมตี 1 เป็น 4 แล้ว ทัวร์ผมก็จบภารกิจนี้นะครับ Treasure เรียบร้อยแล้ว ผมข้ามมาช่องนี้ ตัว quest เขาบอกว่าเราสูญเสียได้ไป 1 อัน ไม่ต้องสนใจค่าของมัน สูญเสียไปแล้วปุ๊บ และให้ทอย Adventure Dice เพื่อกำหนดตัว quest ที่ได้รับนะครับ ฮะ 1 <laughs> สูญเสียพลังไป 1 นะครับ ก็ยังดีครับ ก็ยังดี ก็ไม่ดีอะเนาะ <laughs> โอเค ถ้าเกิดตกช่องนี้ก็จะต้องเจอ monster นะครับ ที่มีmodify -1 เนาะ โอเค ครบแล้ว ก็ จะไปช่องถัดไปนะครับ ก็ต้องสูญเสียอาหารไป 1 เพื่อทอย ตัว Adventure เอ้ย โทษที ทอยตัว Hero Dice นะครับ เพื่อสร้าง Dice Pool อันใหม่ ได้อะไรบ้างเอ่ย มาดูกัน ได้ 5 นี่ 5 1 2 3 โอ้โห เรียงเลย นะครับ ฮึบ Treasure Treasure เดี๋ยวเราจะเจอ monster ตัวโหดด้วย ตัวนี้ข้างหน้าเนี่ย ตัวนี้มีบวก 3 ถ้าจะข้ามช่องนี้ 2 เท่ากับ 2 ตัวไอเตานี้ใช้ได้แน่นอน แยกมาก่อน ถ้าหากว่า อันนี้ 5 เก็บไว้สู้กับ monster ตัวนี้ได้ 5 ได้อยู่ แล้วก็ ถ้าข้ามมาตรงนี้ อาจจะเอาตัวนี้เพื่อเก็บ food เหลือตัวนี้ ตัวนี้ไว้ทำอะไร Treasure บวก 2 ได้อะไรเอ่ย Treasure บวก 2นี่ไง เอานี้ก็ได้ นี่นะครับ ใช้เต๋า1นะครับ บวก 2 บนตัวนี้ Treasure นี้ บวก 2 ก็จะได้เป็น 3 ก็ได้พลังชีวิตมา 1เพิ่มพลังชีวิตกลับมา 1 เรียบร้อย แล้วก็ใช้เต่า2ตัวนี้ในการข้ามช่องนี้มาฟึบมานี่เลยเรียบร้อยครับเจอ monster บวก3 monster บวก3มาทอยกันว่าเขาได้ตัวไหนนะครับ ปึ๊บ เกมก็จะดำเนินเรื่องไปลักษณะนี้นะครับจนสุดท้ายเราก็ไปเจอกับบอส นี่นะครับ บอสตัวนี้กำจัดบอสไปได้ก็เป็นอันจบเกมนะครับตัวผจญภัยตัวตอนอื่นๆนะครับก็จะมี แบบนี้นะครับก็จะมี ผจญภัยของตัว Archer ตัว Paladin นะครับเราก็สามารถเอาการ์ดพวกนี้มา เล่นได้สับได้นะครับเอามาผสมกันได้ตัวฮีโร่ก็เอามา เล่นปนกันได้นะครับเล่นผสมกันได้ เลือกได้เพราะแต่ฮีโร่แต่ละตัวเนี่ยก็จะมี ability นะครับความสามารถต่างกัน ถ้าอย่างตัว Hunter เนี่ยถ้าดู Hunter จะมีความพิเศษคือ ตัว Hunt เขาจะบวก1เห็นไหม เขาจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งเนี่ยบวก1นะครับแล้วก็มีการโจมตีระยะไกลได้ด้วย ตัว Paladin นี่มีอะไรเอ่ย Paladin จะมี Blessing นะครับ Blessing อันนี้ก็ต้องใช้ตอนที่เขาไปเจอ ตัว เงื่อนไขของเขาเองนะครับ ในการผจญภัยของเขา ครับตัวเกมก็จะประมาณนี้นะครับถ้าหากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe พร้อมปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ